สวัสดีครับพบกับช่องของ Re-Fav ครับ วันนี้ก็มีน้องๆมือใหม่หลายท่านนะ สงสัย เรื่องของตัวเอฟเฟกต์นะเอฟเฟกต์ที่เป็นเสียงแตก มันมีความแตกต่างกันยังไงนะ บางทีหลายๆคนที่เพิ่งจะเริ่มหัดเล่นก็ยังจะสงสัยอยู่ว่า OVERDrive DISTORTION กับ FUZZ เนี่ยมันแตกต่างกันมากแค่ไหน เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะฮะว่าเสียงที่ ได้อะมันแตกต่างกันอย่างไรนะฮะเราจะได้เห็นได้ชัดว่าตัวนี้คือ OVERDrive นี่คือ DISTORTION นี่คือ FUZZ นะฮะโอเคไปตัวแรกจะเป็นในส่วนของ OVERDrive นะฮะจะเป็นของ Boss ต่อไปจะเป็นเสียงของ DISTORTION นะฮะ เป็น DISTORTION ของ Rat นะฮะ ตัวสุดท้ายจะเป็น ของ FUZZ นะฮะ FUZZ รุ่น Muff ก็หลังจากที่ฟังเสียงกันไปแล้วนะฮะ ก็น้องๆหลายคนก็อาจจะ มองว่าระหว่างตัว OVERDrive กับ DISTORTION เนี่ยมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะฮะ อาจจะ ฟังดูแบบ เอ๊ะ แล้วผมจะแยกออกได้ยังไงเนี่ยต้องบอกว่าตัว OVERDrive เนี่ยมันเป็น คือมันก็คือพื้นฐานเดียวกันนั่นเองฮะ OVERDrive DISTORTION อะไรก็แล้วแต่นะ แต่ว่า อย่าง OVERDrive เนี่ยความแตกมันจะไม่เยอะนะฮะ เสียงแตกที่ความถี่ของเสียงมันจะไม่มากเท่ากับ DISTORTION อันนี้ถ้าไม่ฟังแบบ เป็นวิชาการมากมายนะ คือ OVERDrive เนี่ยจะเก็บโทนเสียงของกีตาร์ได้มากกว่านะฮะ ก็จะมีเสียงของโทนของกีตาร์ที่เราเล่นอยู่นะฮะ มันก็จะ มีความที่เป็น ออกไปย่านที่เป็นความหนาๆของโทนเสียงของกีตาร์อยู่นั่นเอง คือไม่แตกยับเยินมากประมาณนั้นนะฮะ มันก็เลยทำให้ตัว OVERDrive เนี่ยมันก็ไปไม่ถึง DISTORTION ไงอ่าเสียงที่เราได้ยินมันก็เลยทำให้ มีความแยกประเภทกันได้นั่นเองนะ เพราะว่าตัว ความถี่ของเสียงนะ ถ้าเราบอกว่ามันเป็นวิชาการมันก็จะเยอะเกินไป เอาแค่ว่าเราฟังเสียงเราปรับ OVERDrive เนี่ยมันก็จะไม่ ไปสุดถึง DISTORTION อ่าตัวนี้มันมีของ Boss ประมาณนั้นที่จะ เป็น OVERDrive และ DISTORTION ในตัวเดียวกันนะฮะ ก็คือพอเราปรับ gain ให้มันมากขึ้นเนี่ย มันก็จะไปถึง DISTORTION นั่นเองนะ ในช่วงของความถี่ของที่มันถี่ขึ้นนั่นเองนะฮะ ประมาณ ถ้าเอาง่ายๆคือ OVERDrive ก็คือเสียงมันจะนุ่มนวลกว่า แล้วก็คมชัดกว่านะฮะ อยู่ในโทนของเสียงของกีตาร์มากกว่า อันนี้คือรูปแบบของ OVERDrive นะฮะอ่าส่วนต่อมาเป็น DISTORTION นะฮะ DISTORTION ก็คือแบบ เขาเรียกว่า เหมือนเป็นการเพิ่ม gain นะฮะเพิ่ม gain แบบว่า มันสัญญาณของ gain มันสูงกว่า OVERDrive นั่นเองนะฮะ แล้วก็คลื่นเสียงเนี่ยมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีความแตกมากกว่า ถ้าเราพูดอย่างนี้มันก็จะฟังดูง่ายเกินไปนะสำหรับมีการแตกมากกว่า แต่ว่า พอเราเป็น DISTORTION เนี่ยความถี่ของเสียงมันมากขึ้นทำให้แบบ เอ่อ มันก็จะมี sustain ที่เพิ่มขึ้นนะ มันมีก็ความ sustain คือความยืดยาวอะเนาะยืดยาวของเสียงมากขึ้น ก็คือเหมือนว่าเราเล่นแล้วมันแบบ จะมีความโหดขึ้นว่างั้นเถอะนะไป OVERDrive ก็จะมีความที่จะออกเสียงนุ่มนวลแล้วก็ยังคง ความที่เป็นโทนของกีตาร์อยู่ แต่พอเป็น DISTORTION เนี่ยเขาก็จะเหมือนกับช่วงของ สัญญาณมันก็จะถูกตัดหายไปเหมือนกัน แต่ว่าของเขาก็จะคงเสียงเช่น บอกว่าเราดีดสายใหญ่นะ มันก็จะได้โทนเสียงที่เป็นแบบย่านเบสมาก แล้วก็เสียงมันก็จะแตก มากกว่า มันก็ประมาณนั้นว่าโหดร้ายขึ้นประมาณนั้นนะ เออ โหดร้ายขึ้นกว่า OVERDrive นั่นเอง แต่ความแตกต่างเราเห็นได้ชัดจากเสียงนะฮะ ก็ลองฟังดูว่ามันก็แตกต่างนะ ไม่ใช่ว่าเหมือนกันซะทีเดียว เราจะปรับให้ OVERDrive เท่า DISTORTION มันไม่ได้ เพราะเราปรับไปถึงเสร็จปั๊บมันจะกลายเป็น DISTORTION นั่นเอง <laughs> ประมาณนั้น อ่ะ เออ ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้มันเข้าใจง่ายสุด <laughs> ประมาณนั้น อ่ะ แล้วส่วนถ้าบอกว่าไป เป็น FUZZ ล่ะ อ่า ตัว FUZZ นี่ก็คือพื้นฐานเดียวกับ DISTORTION นั่นเองนะ มันก็คือทุกอย่างมันก็มาพื้นฐานมาจาก OVERDrive นั่นเองนะ เราก็ เหมือนกับเป็นการเพิ่ม gain ให้มันมากขึ้น แล้วจนแบบว่า ความ FUZZ เนี่ยมันก็จะมีรูปคลื่นที่แตกต่างนะจริงๆแล้ว คือถ้าบอกว่าเราใช้ตัววัดนะนะรูปคลื่นของ FUZZ นี่มันจะมีความแปลกประหลาดนิดนึงนะแปลกประหลาดกว่าเสียงของ OVERDrive และ DISTORTION นะฮะเพราะว่ามันมันคือ Special ประมาณนั้นคือมันเป็นแบบ เขาทำให้มัน เขาเรียกว่าไม่แตกจน จนจนจนบิดเพี้ยนมากเกินไปนะเขาก็มีการออกแบบมา เพราะว่า FUZZ นี่เขาแบบทำมาตั้งแต่ยุคเก่าเลยนะประมาณปี หกสิบ ประมาณนั้นที่เขาเริ่มทำ FUZZ กันขึ้นมา ก็คือเสียงมันก็จะทำให้แบบมันมีความแตกที่แต่ว่ายัง ยังมีแตกแต่ยังมีโทนของเสียงกีตาร์อยู่ประมาณนั้นนะแต่ว่าอาจจะมีความ แล้วแต่ความชอบนะบางคนก็อาจจะชอบแบบว่ามันอื้ออึงนิดนึงฮะมันเหมือนกับ เวลาโซโล่มันทำให้รู้สึกแบบไม่แผดมากเท่ากับ DISTORTION แต่มัน สามารถนำมาโซโล่ได้แล้วมันมีเสียงแบบ ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว FUZZ อยู่นั่นเองเออผมก็ไม่รู้จะอธิบายไงแต่ว่ามันมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดระหว่าง FUZZ DISTORTION และ OVERDRIVE นั่นเองนะน้องๆก็ลองฟังดูจริงๆแล้วมันก็แยกไม่ยากนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าบอกว่าเราใช้ OVERDRIVE เอง OVERDRIVE ก็ เขาก็จะ นิยมเอาไปเล่นทั้ง Rhythm ทั้งโซโล่เนาะประมาณนั้นแต่ว่ารุ่นใหม่ๆนี้ บางคนก็ชอบ DISTORTION ก็ ก็มาโซโล่ได้เหมือนกันนะแต่ถ้าบอกว่าเราชอบแนวหวานๆที่แบบว่า ballad คลาสสิกอะไรกันประมาณนั้นก็ต้องเป็นแบบ OVERDrive ไปบลูไปประมาณนั้นเนาะ ก็จะหลากหลายนะแต่ถ้าบอกว่าเราจะแตกไปทางสไตล์เมทัลอะไรเลยก็ต้องเป็น DISTORTION เพราะว่ามันแตกมากกว่า OVERDrive นั่นเองส่วน FUZZ เองก็มันต้องแบบว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสำหรับบางเพลงที่อาจจะใช้เสียง FUZZ เข้ามาเพราะว่ามันเหมือนกับ มันมีความที่ทั้ง แตกและทั้งสามารถที่จะโซโล่เป็นเสียงแบบ โทนเสียงที่ดูประหลาดประหลาดได้นะแล้วแต่ความชอบก็แล้วกันนะประมาณนั้น ก็โอเคสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆมือใหม่นะฮะที่สงสัยว่าเอ๊ะผมจะทราบได้ไงว่าอันไหนคือ OVERDRIVE อันไหนคือ DISTORTION ไหนคือ FUZZ แยกแยะยังไงอันนี้ฟังเสียงกันแล้วก็มาดูข้อมูลคร่าวๆที่แบบเออพอจะนึกออกว่ามันประมาณนี้นะความแตกต่างก็จะประมาณนี้โอเคทีนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ